ช่องเข้มบิวไม่นะวันนี้เราก็จะมาทำ ลืมไปแล้วอะทำแล้ว ทำอะไรอะ ลืมช่องตัวเองแต่ลืม ว่าทำอะไร วันนี้เราก็จะมาทำอันนี้กันนะทุกคน เราจะมาวาดรูปกัน และเราจะมาดูกันว่าเราจะวาดรูปสวยหรือเปล่า มาแล้วทุกคน มาวาดรูปกัน เราเตรียมกระดาษมานะทุกคน พร้อมวาดรูป เอาขอหาปากกาก่อนกระดาษขาดเฉยเลย มีใครชอบวาดรูปบ้างทุกคน พี่คิมนี่ชอบมากแต่ชอบระบายสีมากกว่า จะให้วาดอะไรดีนะทุกคน ให้วาดอะไรดี คิดคิดซี่คิดซี่คาปูชิโน่ สิให้วาดอะไรดี ให้วาดอะไรดีอ่ะหนึ่งงั้นพี่คิดเองนะ ไป วาดกันเลยนะ จะวาดหัวใจก่อนนะทุกคนวาดหัวใจ เอาแบบหลับตาแล้วกันนะทุกคนหลับตาว่ามันจะได้ไหม หุย เอาวาดหัวใจดีๆนะอันนี้เอาลบทิ้งก่อนลบทิ้งก่อน เราจะวาดอะไรกันดีเนี่ยทุกคน มาแต่งประโยคกัน อ่ะ แต่งประโยค ประโยค ข้อหนึ่ง โอ้ยเขียนยังไงเนี่ย ข้อหนึ่ง เฮ้ย ทำไม ลบเราเอาไปเขียนตามคำบอกเลยกัน กี่ข้อดี10ข้อ มีคนบอกว่าน้อยไปเอา20ข้อไปเลยโอ้ my god งั้นเหรอ ขอไปเขียนข้อก่อนนะทุกคน10ข้ออ่ะข้อแรก อ่ะ เราจะเอาคำว่า อะไรดีวะ ดีใจเลยกันดีใจ เอาคำง่ายก่อนนะแถวแรกเอาคำง่ายก่อน ใจ แล้วก็โมโหโมโห โมโห อันนี้ พี่คิมไม่รู้แน่เลยอ่ะ โทรศัพท์โอเคโทรศัพท์ โทร ศัพท์ โอเค ทีวีโอทีที วี ลายมือไม่เล่นเกมมากเลย อะไรต่อวะหมอนหมอนว่าหมอน หมากอะไร ฮะ ต่อไปปลั๊กปลั๊กปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟ คำที่8จะเริ่มยากขึ้นแล้ว คือคำว่า คำนี้นะทุกคนขอคิดก่อนนะทุกคนกินข้าว ข้าว แล้วก็สวยมาก สวยมากสวย มาก โอ๊ยแม่ผ้าห่มผ้าห่ม ผ้าห่ม คำนี้ทุกคนไม่รู้แน่นอนคำว่าอะไรอะ คิดก่อน รู้ อะไร ล้างจานล้างจาน เวลาจะใกล้หมดแล้วล้างจานล้างจานล้างจาน เอ้ยสวยมากเอาไปแล้วสวยมากเอาไปแล้วสติกสติกก็ไม่เอากระเป๋ากระเป๋าก็เอากระเป๋า กระเป๋า เฮ้ยเป๋า เป๋า อะไรดีอะไรดีอะไรดีตุ๊กตาตุ๊กตาตุ๊กตา ตุ๊กตา อะ อะไรดี คำที่14แล้วอะ โทรศัพท์เอาไปแล้ว ทีวีเอาไปแล้ว กระปุก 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 เฮ้ย กระปุกหรือว่ากระปุกวะ เฮ้ย เขียนไว้ก็ผิดก็โดนทำโทษนะ มา คำที่ 15 อุ้ย จะไม่ทันแล้วอ่ะ ขอยอมแพ้ โดนทำโทษ โดนทำโทษคือต้องเขียนคำว่า คัดอะไร คัดลายมือให้สวย เพราะลายมือพี่คิมเก๋มากทุกคน มา คัดลายมือ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมคัดลายมือ เตรียมพร้อม คัดลายมือให้สวยๆ แล้วจะเขียนคำว่าคิมให้สวยๆนะ เอ้ย เขียนคำว่า ทีวีให้สวยๆ โอเค แล้วก็ จันทบุรี จันทบุรี โอ๊ย เสร็จ แล้วก็คำว่า คำสุดท้ายบอกเลยยากมาก ขอคิดก่อน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย